การนำเสนอเค้าโครงวิจัย 3 บท รายวิชาวิจัยทางธุรกิจ เรื่อง อิทธิพลของการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ที่มีต่อประสิทธิผลในการปฏิบัติงานทางบัญชีของร้านคินเดอร์โบตะสาขาร้อยเอ็ด จัดทำโดย นายอนันต์ รักธรรม และนางสาวรัตนา วิเชียรศรี อาจารย์ที่ปรึกษา นางสุพรรณี จันทเกิด ภาควิชาการบัญชี วิทยาลัยการอาชีพร้อยเอ็ด สถาบันการอาชีวศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 3 หัวข้อที่จะนำเสนอ ดังนี้ บทที่ 1 บทนำ ประกอบด้วย ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา วัตถุประสงค์ของการวิจัย สมมุติฐานของการวิจัย ขอบเขตของการวิจัย กรอบแนวคิดในการวิจัย นิยามศัพท์ และประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ประกอบด้วย ทฤษฎีแบบจำลองด้านการยอมรับเทคโนโลยี แนวคิดเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล แนวคิดเกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับธุรกิจ และงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง บทที่ 3 วิธีการดำเนินงาน ประกอบด้วย ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง เครื่องมือที่ใช้ในการเก็บรวบรวมข้อมูล การเก็บรวบรวมข้อมูล และวิธีวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล บทที่ 1 บทนำ ความเป็นมาและความสำคัญของปัญหา ปัจจุบันเทคโนโลยีได้มีความก้าวหน้ามากขึ้น ทำให้โครงสร้างสิ่งของรอบๆ ตัวได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีการเปลี่ยนแปลงของโลกการเงิน ให้มีการพัฒนานำเทคโนโลยีมาใช้ในระบบการชำระเงิน ซึ่งทำให้เกิดความสัมพันธ์ใหม่กับการใช้ชีวิตประจำวัน และมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจในการพัฒนาด้านเศรษฐกิจของประเทศในปัจจุบันและอนาคต ทำให้พัฒนาระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ มีระบบการปฏิบัติการโดยอาศัยอุปกรณ์ทางอิเล็กทรอนิกส์ในการชำระเงินทางเครือข่ายอินเทอร์เน็ต โดยนำเทคโนโลยีมาเสริมสร้างความปลอดภัย หรือมีการใช้วิธีการชำระเงินที่เป็นตราสาร เช่น เช็ค หรือการโอนเงินผ่านระบบของธนาคาร และการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ในรูปแบบของข้อมูลด้วยดิจิทัล ทำให้ไม่มีความจำเป็นต้องเดินทางไปชำระเงินด้วยวิธีการเดิมๆ ทำให้ประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายต่างๆ รวมถึงอาจมีความเสี่ยงจากการถือเงินสด การชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพด้านการบริหารด้านการเงิน เนื่องจากมีการบริหารเป็นระบบ การชำระเงินแบบออนไลน์หรือเรียลไทม์ จึงทำให้มีความสะดวกในการชำระเงินในกรณีเร่งด่วนและไม่ต้องใช้เวลาเดินทางเพื่อไปชำระเงินแบบเดิม ผู้รับเงินสามารถตรวจสอบเงินและนำเงินไปบริหารภายในระยะเวลาที่รวดเร็ว ด้วยเหตุผลนี้ ผู้วิจัยจึงมีความสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับอิทธิพลของการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีต่อประสิทธิผลในการปฏิบัติงานทางบัญชีของธุรกิจร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ด เพื่อเสนอแนวทางในการพัฒนาระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ภายในกิจกรรมของผู้ประกอบการได้ดีมากยิ่งขึ้น วัตถุประสงค์ของการวิจัย เพื่อศึกษาความเข้าใจของการรับรู้ประโยชน์ของระบบที่มีต่อการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อศึกษาการรับรู้ความง่ายของระบบที่มีต่อการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อศึกษาอิทธิพลของการรักษาความปลอดภัยของข้อมูลที่มีต่อการยอมรับการใช้งานระบบทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อศึกษาอิทธิพลของการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีต่อประสิทธิผลของการปฏิบัติงานทางบัญชี สมมุติฐานของการวิจัย งานวิจัยเรื่อง อิทธิพลของการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีต่อประสิทธิผลในการปฏิบัติงานทางบัญชีของร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ดครั้งนี้คือ สมมุติฐานที่ 1 การรับรู้ประโยชน์ของระบบจะมีอิทธิพลเชิงบวกต่อการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ สมมุติฐานที่ 2 การรับรู้ความง่ายของระบบจะมีอิทธิพลเชิงบวกต่อการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ สมมุติฐานที่ 3 การรักษาความปลอดภัยของข้อมูลจะมีอิทธิพลเชิงบวกต่อการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ สมมุติฐานที่ 4 การยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะมีอิทธิพลเชิงบวกต่อประสิทธิผลของการปฏิบัติงานทางการบัญชี สมมุติฐานที่ 5 การยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะมีอิทธิพลเชิงบวกต่อประสิทธิผลของการปฏิบัติงานทางบัญชีด้านการบรรลุเป้าหมาย และสมมติฐานที่ 6 การยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์จะมีอิทธิพลเชิงบวกต่อประสิทธิผลของการปฏิบัติงานทางการบัญชีด้านปริมาณผลงาน ขอบเขตของการวิจัย ขอบเขตด้านเนื้อหา การศึกษาเรื่อง อิทธิพลของการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีต่อประสิทธิผลในการปฏิบัติงานทางบัญชีของร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ด ขอบเขตด้านประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากร งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณ โดยผู้วิจัยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการวิจัย โดยประชากรที่เลือกใช้ในงานวิจัยครั้งนี้ คือลูกค้าหรือผู้ที่เข้ามาใช้บริการในร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ดจำนวน 1,000 ราย กลุ่มตัวอย่าง ในการวิจัยครั้งนี้ได้กำหนดกลุ่มตัวอย่างในการวิจัยคือ ลูกค้าหรือผู้ที่เข้ามาใช้บริการร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ด ได้กลุ่มตัวอย่างจำนวน 200 ราย ขอบเขตด้านตัวแปรที่ศึกษา ตัวแปรอิสระ ได้แก่ ประกอบด้วย การรับรู้ประโยชน์ของระบบ การรับรู้ความง่ายของระบบ การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล และการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ และตัวแปรตาม ได้แก่ ประสิทธิผลของการปฏิบัติงานทางบัญชี ประกอบด้วย ด้านการบรรลุเป้าหมาย และด้านปริมาณผลงาน กรอบแนวคิดในการวิจัย งานวิจัยนี้ได้ศึกษาเรื่อง อิทธิพลของการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีต่อประสิทธิผลในการปฏิบัติงานทางบัญชีของร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ด ซึ่งภาพประกอบที่ 1 จะบ่งบอกกรอบแนวคิดในการวิจัย นิยามศัพท์ การศึกษางานวิจัยมีการกำหนดคำนิยามศัพท์ในการวิจัยดังนี้ การชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ หมายถึง กระบวนการในการชำระเงินระหว่างผู้จ่าย ผู้โอนเงินมายังผู้รับเงินผ่านสื่อ และผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ เช่น บัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรเงินอิเล็กทรอนิกส์ การชำระเงินผ่านอินเทอร์เน็ต และการชำระเงินผ่านโทรศัพท์เคลื่อนที่เป็นต้น การรับรู้ประโยชน์ของระบบหมายถึง การที่บุคคลรับรู้ว่าระบบสารสนเทศที่นำมาใช้ทำให้เกิดประโยชน์ของระบบ และถ้าหากมีการใช้ระบบสารสนเทศที่มีการพัฒนาขึ้นใหม่ จะทำให้การทำงานมีประสิทธิภาพมากขึ้น การรับรู้ความง่ายของระบบหมายถึง กระบวนการรับรู้ในการใช้เทคโนโลยีนั้นๆ ส่งผลให้เข้าใจกับการใช้ระบบที่ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องอาศัยความพยายามมากนัก อีกทั้งยังเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานและประโยชน์ การรักษาความปลอดภัยของข้อมูลหมายถึง การป้องกันข้อมูลและสารสนเทศในการจัดเก็บ และการโอนข้อมูลสารสนเทศให้ถูกต้องสมบูรณ์ พร้อมสำหรับผู้ที่มีสิทธิ์ในการใช้ สามารถใช้งานได้อยู่เสมอ ป้องกันผู้ไม่มีสิทธิ์เข้าใช้หรือแก้ไขข้อมูล อันก่อจะให้เกิดผลเสียกับข้อมูล ประสิทธิผลในการปฏิบัติงานทางบัญชีหมายถึง การทำงานให้บรรลุเป้าหมายในคุณภาพ และปริมาณที่ต้องการ ซึ่งหมายถึงผลสำเร็จที่เกิดขึ้นของงานที่เพิ่มขึ้น นอกเหนือจากผลผลิตหลักขององค์กร ซึ่งมีความสัมพันธ์กับผลสำเร็จของการปฏิบัติงาน ตลอดจนการให้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด การบรรลุเป้าหมายหมายถึง การปฏิบัติงานที่มีความถูกต้อง ครบถ้วนสมบูรณ์ และเชื่อถือได้ ที่ตรงต่อเวลา และทันตามกำหนดเวลา ตามแผนที่ได้วางไว้ มีความเข้าใจในระเบียบและขั้นตอนการปฏิบัติงานเป็นอย่างดี และนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ปริมาณผลงานหมายถึง งานที่ได้รับมอบหมายต้องเป็นไปตามความคาดหวังของหน่วยงาน โดยผลงานที่ปฏิบัติได้มีปริมาณที่เหมาะสมตามแผนงาน และเป้าหมายที่ตั้งไว้ ควรมีการวางแผน บริหารเวลา เพื่อให้ได้ปริมาณตามงานที่กำหนดไว้ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับ การศึกษาวิจัยคาดว่าจะมีประโยชน์ดังต่อไปนี้ ประโยชน์ทางด้านวิชาการ 1. เพื่อเพิ่มความรู้และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับการรับรู้ประโยชน์ของระบบ การรับรู้ความง่ายของระบบ การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล และการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม 2. เพื่อเพิ่มเติมความรู้และงานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับประสิทธิผลของการปฏิบัติงานทางการบัญชี ในด้านการบรรลุเป้าหมาย และด้านการปริมาณผลงานของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ประโยชน์จากการนำผลการศึกษาวิจัยไปใช้ เพื่อรับรู้ประโยชน์ของการยอมรับการใช้งาน ระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม นำไปใช้ให้เกิดประสิทธิผลของการปฏิบัติงานทางการบัญชี และปรับให้มีกระบวนการทำงานที่ดีขึ้น นอกจากนี้ ผู้จัดการฝ่ายบัญชี หรือหัวหน้าฝ่ายบัญชีสามารถนำผลการวิจัย ไปปรับทิศทางในการบริหารระบบบัญชีได้อย่างมีประสิทธิผล ทำให้เกิดการพัฒนาของธุรกิจ สามารถนำความรู้ความเข้าใจ ด้านการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด และใช้ในการตัดสินใจในการเลือกใช้วิธีการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ให้เหมาะสมกับธุรกิจ บทที่ 2 เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง ทฤษฎีแบบจำลองด้านการยอมรับเทคโนโลยี ความหมายของการยอมรับเทคโนโลยี โดยคุณเอกรัตน์ ธนเจริญพิสาร ได้ให้นิยามของการยอมรับเทคโนโลยีว่า เป็นการนำเทคโนโลยีนั้นมาใช้ให้เป็นไปได้โดยสิ่งที่ตามมาคือ ก่อให้เกิดการลงทุนกับการยอมรับ คุณสิงหะ ชวีสุข และคุณสุนันทาวงศ์จตุรพัฒน์ ได้ให้นิยามของการยอมรับเทคโนโลยีว่า เป็นองค์ประกอบที่ทำให้บุคคลเกิดความเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆ ที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีใน 3 ด้านคือ ด้านที่ 1 พฤติกรรม ด้านที่ 2 ทัศนคติที่มีต่อเทคโนโลยี และด้านที่ 3 การใช้งานเทคโนโลยีที่ง่ายขึ้น ลักษณะของการยอมรับเทคโนโลยี คุณภานุพงษ์ เสกทวีลาภ ได้นิยามคำว่าการยอมรับทางเทคโนโลยี เป็นขั้นตอนที่เกิดจากจิตใจภายในของบุคคล โดยเริ่มจากการได้ยินในเรื่องนวัตกรรมนั้น ได้มีการยอมรับและนำไปใช้ในกระบวนการนี้ จะมีลักษณะเดียวกับกระบวนการในการเรียนรู้และการตัดสินใจ โดยสามารถแบ่งกระบวนการของการยอมรับเทคโนโลยีออกเป็น 5 ขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่ 1 ขั้นของการรับรู้ ขั้นตอนที่ 2 ขั้นของการสนใจ ขั้นตอนที่ 3 ขั้นประเมินค่า ขั้นตอนที่ 4 ขั้นทดลอง และขั้นตอนที่ 5 ขั้นตอนในการยอมรับ แนวคิดเกี่ยวกับการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล เป็นลักษณะของสินทรัพย์ข้อมูลสารสนเทศ กล่าวว่า สินทรัพย์ข้อมูลสารสนเทศประกอบด้วย เนื้อหาข้อมูล ข้อกำหนดของข้อมูล และการจัดการของข้อมูล เพื่อให้สามารถเข้าใจข้อมูล ปกป้องข้อมูล และใช้ประโยชน์ข้อมูลได้อย่างมีประสิทธิภาพ สินทรัพย์ข้อมูลสารสนเทศ มีมูลค่า ความเสี่ยง และวงจรชีวิต การจัดการในสินทรัพย์ของข้อมูลสารสนเทศ สามารถพิจารณาข้อมูลได้ดังนี้ 1. ความสามารถในการค้นข้อมูลสารสนเทศได้อย่างไร 2. ใครที่สามารถเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศได้ และทำอย่างไร 3. สามารถปฏิบัติงานต่อข้อมูลสารสนเทศได้อย่างไร 4. ความเข้าใจด้านข้อมูลสารสนเทศดังกล่าวว่ามีอะไรบ้าง และ 5. ความน่าเชื่อถือของข้อมูลสารสนเทศอยู่ในระดับใด แนวคิดเกี่ยวกับการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์หมายถึง เป็นโครงการของรัฐบาลที่มุ่งเน้นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของระบบการชำระเงินของไทย ให้ก้าวเข้าสู่ระบบการชำระเงินแบบอิเล็กทรอนิกส์ โดยส่งเสริมให้ประชาชนมีการใช้เงินสดในการชำระเงิน และหันมาใช้แบบระบบอิเล็กทรอนิกส์ ระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์หมายถึง ระบบที่ถูกสร้างขึ้นมาให้สอดคล้องกับการใช้งานทางเทคโนโลยี และวิถีชีวิตของคนในปัจจุบัน ซึ่งมีลักษณะเป็นกระบวนการส่งมอบในลักษณะของการโอนเงินชำระผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ที่ทันสมัย เช่น ระบบอินเทอร์เน็ต คอมพิวเตอร์ สมาร์ทโฟน ระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์หมายถึง กระบวนการชำระเงินกับผู้จ่าย ผู้โอนเงิน ผ่านมายังผู้รับเงิน และในช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยจะใช้บัตรเครดิต บัตรเดบิต บัตรเงินสดอิเล็กทรอนิกส์ การชำระเงินผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือจะใช้การชำระเงินผ่านทางโทรศัพท์เคลื่อนที่ เป็นต้น แนวคิดเกี่ยวกับประสิทธิผลการปฏิบัติงานทางการบัญชี ความหมายของประสิทธิผล ปัจจุบันมีการศึกษาเรื่องประสิทธิผลกันอย่างแพร่หลาย และมีการนิยามความหมายที่แตกต่างกัน โดยการใช้หลักเกณฑ์มาประกอบ ซึ่งมีนักวิชาการทั้งไทยและต่างประเทศ ได้ให้คำนิยามของคำว่าประสิทธิผลไว้ดังต่อไปนี้ คุณธงชัย สันติวงศ์ ได้ให้ความหมายของประสิทธิผลไว้ว่า ประสิทธิผล ความหมายความสำเร็จในการที่สามารถดำเนินกิจการให้ก้าวหน้า และสามารถบรรลุเป้าหมายต่างๆ ที่องค์กรตั้งไว้ได้ คุณทองหล่อเดชไทย ได้ให้ความหมายของประสิทธิผลไว้ว่า ประสิทธิผล ความหมายขององศาความสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ มากหรือน้อยขึ้นอยู่กับมาตรฐานและประสบการณ์ที่นำมาใช้ในการเปรียบเทียบ แนวคิดและทฤษฎีเกี่ยวกับธุรกิจ วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม เป็นธุรกิจที่มีจำนวนมากในประเทศไทย ผู้ประกอบการส่วนมากประกอบการในรูปแบบของบุคคลธรรมดา คณะบุคคล หรือห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิได้นิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนจำกัด บริษัทจำกัด หรือกิจการร่วมค้า ซึ่งจะประกอบธุรกิจการขายสินค้า ผลิตสินค้า หรือให้บริการหน่วยงานต่างๆในประเทศไทย มักจะใช้กำหนดลักษณะตามกระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดจำนวนการจ้างงานและมูลค่าสินทรัพย์ของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สำหรับประมวลรัษฎากรของกรมสรรพากรไม่ได้ให้คำนิยามวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไว้ว่ามีลักษณะอย่างไร แต่ได้ให้อาศัยอำนาจตามประมวลรัษฎากร ออกกฎหมายเพื่อสนับสนุนส่งเสริมธุรกิจ SME เช่น ลดอัตราภาษีเงินได้ ยกเว้นภาษีเงินได้ การหักค่าสึกหรอ และค่าเสื่อมราคาในอัตราเร่งเป็นต้น ความหมายของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ SMEs ตามที่ปรากฏในพระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม พุทธศักราช 2543 มาตรา 4 กล่าวถึงลักษณะธุรกิจวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม มี 4 ธุรกิจดังนี้ 1. กิจการผลิตสินค้า 2. กิจการส่ง 3. กิจการค้าปลีก และ 4. กิจการให้บริการ หรือกิจการอื่นตามที่รัฐมนตรีกำหนด ตามกระทรวงอุตสาหกรรมกำหนดจำนวนการจ้างและมูลค่าสินทรัพย์ของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม พุทธศักราช 2545 โดยมีเกณฑ์การแยกขนาดของวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ตามประมวลกฎอุตสาหกรรม ณ วันที่ 11 กันยายน 2545 ใช้เกณฑ์กำหนดจำนวนการจ้าง หรือจากมูลค่าสินทรัพย์ถาวร ไม่รวมที่ดิน โดยให้ถือจำนวนการจ้างหรือมูลค่าเป็นต้น งานวิจัยที่เกี่ยวข้อง คุณชาญชัย อัครผาติ ศึกษาปัจจัยที่ส่งผลต่อทัศนคติในการยอมรับเทคโนโลยีคลาวด์คอมพิวเตอร์ เพื่อประยุกต์ใช้ในการให้บริการระบบบัญชีออนไลน์สำหรับวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ในมุมมองของผู้ทำบัญชี วิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณ โดยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือ กับกลุ่มตัวอย่างผู้ทำบัญชีในวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมจำนวน 400 คน ที่มีสถานประกอบการในเขตกรุงเทพมหานคร การศึกษาข้อมูลที่ได้ถูกนำไปวิเคราะห์ โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ เพื่อวิเคราะห์การถดถอยเชิงพหุคูณ และการถดถอยเชิงเส้นตรง โดยการทดสอบสมมติฐาน ผลการวิจัยพบว่า ปัจจัยของตัวแปรอิสระทั้ง 3 ด้าน คุณศศิจันทร์ ปัททวี ศึกษาปัจจัยที่มีผลต่อการยอมรับการใช้ระบบงานสารสนเทศเพื่อการสื่อสาร สมการพยากรณ์การยอมรับการใช้ระบบสารสนเทศของบุคลากรในสถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตเชียงใหม่ โดยใช้ระเบียบวิธีวิจัยเชิงปริมาณ เก็บข้อมูลจากประชากร ซึ่งเป็นบุคลากรของสถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตเชียงใหม่ จำนวน 142 คน ผลการวิจัยพบว่า ปัจจัยที่ส่งผลต่อการยอมรับการใช้ระบบสารสนเทศของบุคลากร สถาบันการพลศึกษา วิทยาเขตเชียงใหม่ พบว่ามี 3 ปัจจัยได้แก่ ปัจจัยการได้รับการสนับสนุนการใช้ระบบสารสนเทศ ผู้บังคับบัญชา ปัจจัยความคาดหวังประสิทธิภาพของเทคโนโลยีสารสนเทศ และปัจจัยการรับรู้ของเทคโนโลยีสารสนเทศตามลำดับ ที่ระดับนัยสำคัญทางสถิติที่ 0.05 ส่วนปัจจัยที่ไม่ส่งผลต่อการยอมรับการใช้ระบบสารสนเทศคือ ปัจจัยสภาพทั่วไป ปัจจัยด้านทัศนคติที่มีต่อการใช้ระบบสารสนเทศ และปัจจัยการรับรู้ความง่ายในการใช้ระบบสารสนเทศ บทที่ 3 วิธีการดำเนินงาน การศึกษาเรื่อง อิทธิพลของการยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ที่มีต่อประสิทธิผลในการปฏิบัติงานทางบัญชีของร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ดในครั้งนี้ เป็นการศึกษาเชิงปริมาณ โดยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยการเก็บข้อมูลด้วยวิธีการแจกแบบสอบถามให้แก่ลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการในร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ด ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง งานวิจัยนี้เป็นงานวิจัยเชิงปริมาณ โดยผู้วิจัยใช้แบบสอบถามเป็นเครื่องมือในการวิจัย โดยประชากรที่เลือกใช้ในงานวิจัยครั้งนี้ คือลูกค้าและผู้ที่เข้ามาใช้บริการในร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ดจำนวน 1,000 คน ได้กลุ่มตัวอย่างในการศึกษาครั้งนี้ โดยเฉลี่ยจำนวน 285 ราย เพื่อป้องกันความคลาดเคลื่อน ผู้วิจัยจึงเลือกขนาดกลุ่มตัวอย่างที่ใช้ในการศึกษาครั้งนี้จำนวนทั้งหมด 300 ราย โดยการแจกแบบสอบถามให้กับลูกค้าที่เข้ามาใช้ในการบริการร้านคินเดอร์บูตะสาขาร้อยเอ็ด การเก็บรวบรวมข้อมูล ผู้วิจัยดำเนินการเก็บรวบรวมข้อมูล โดยใช้แบบสอบถามที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น โดยการจัดทำแบบสอบถามกับผู้ปฏิบัติการฝ่ายบัญชีของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม ที่ใช้ระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยแบบสอบถามออนไลน์ ที่ให้ระดับความสำคัญในความคิดเห็นต่อประสิทธิผลในการปฏิบัติงานทางการบัญชีของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม มีผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 430 ชุด หลังจากนั้นผู้วิจัยได้ทำการคัดเลือกแบบสอบถามที่มีความสมบูรณ์ ได้จำนวนผู้ตอบแบบสอบถามจำนวน 400 ชุด เมื่อผู้วิจัยเก็บแบบสอบถามครบตามจำนวน พร้อมตรวจสอบความถูกต้องครบถ้วนแบบสอบถามและรวบรวมแบบสอบถามมาดำเนินการวิเคราะห์ข้อมูล วิธีวิเคราะห์ข้อมูลและสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูล การวิเคราะห์ข้อมูลเชิงพรรณนา ประกอบด้วยความถี่ ร้อยละ ค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ซึ่งโดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ 1. ข้อมูลทั่วไปของผู้ตอบแบบสอบถาม 2. ข้อมูลทั่วไปของธุรกิจขนาดกลางและขนาดย่อม 3. การรับรู้ประโยชน์ของระบบ 4. การรับรู้ความง่ายของระบบ 5. การรักษาความปลอดภัยของข้อมูล 6. การยอมรับการใช้งานระบบการชำระเงินทางอิเล็กทรอนิกส์ และ 7. ประสิทธิผลของการปฏิบัติงานทางการบัญชี กระผม นายอนันต์ ลักษณ์ธรรม และนางสาวรัตนา วิเชียรศรี ในนามคณะผู้จัดทำ ขอขอบพระคุณ นาย Totsaporn Inthanin และนางสุพรรณี จันทเกิด อาจารย์ที่ปรึกษาวิจัยในครั้งนี้ ขอบพระคุณครับ